โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมรายการ ไม่ใช่สิ วันนี้อยู่กับผมเหนือน้อย Channel รายการ ขี้สงสัยนะครับ รายการวันนี้ก็ นี่นะครับ เราจะมีฟิล์ม ไม่ใช่ฟิล์มมันคืออะไรวะ อลูมิเนียมฟอยล์นะครับ คอนเทนต์ก็คือ ขี้สงสัย เราสงสัยเพราะอะไร แล้วก็ผมอยากรู้อะครับทุกคนว่า ฟอยล์อลูมิเนียมนี้สามารถ ทำให้มันเหมือนเหล็กได้ไหมเป็นก้อนกลมๆได้ไหมครับแค่นั้นแหละครับ ไปเรามา เริ่มทำกันเลยเดี๋ยวแกะกล่องก่อนนะ ผมว่าเราทำบนนั้น ไม่น่ารอดครับเดี๋ยวเราทำบนนี้ดีกว่าเพราะว่าบนพื้นมันจะไอ้นี่กว่ากันนะ มันจะทำให้เรา ทำได้ง่ายกว่ากันถนัดกว่ากันนะครับ ตอนนี้ผมก็มีไอ้ลูกที่ลองมาตอนกลางวันแล้วลูกหนึ่งนะแต่ว่าตอนแรกมันใหญ่กว่านี้นะมันใหญ่มากใหญ่ประมาณเนี้ย แต่พอเราทุบมันไปแล้วมันก็เหลือแค่นี้นะเดี๋ยวเราเอามาห่อเพิ่มนะครับทุกคน
Here we go.
ก็มันเริ่มไม่ค่อยกลมแล้ว มันเริ่มไม่ดี ก็ แล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe นะครับ ไปนี้นะครับ เมื่อกี้นี้แบตหมดนะครับทุกคน ตอนนี้เราก็เสร็จแล้วนะ ไปดูกัน อย่าพาไปดู ไป กันมั่งล่ะครับทุกคนสำหรับลูกเหล็กของเรานะ มันไม่ค่อยกลมนะทุกคน แต่ก็ สำเร็จนะ มันแข็งอะแต่ว่ามันไม่กลมนะ ก็ถือว่าเราสำเร็จนะครับทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อะเพราะว่าบางคนเขายังไม่กดให้ผมอ่ะ ทำไมเขาไม่กดให้อ่ะตรงเนี้ย กดให้หน่อยนะ กดให้หน่อยนะ กดให้หน่อยนะครับ ไปแล้วครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมนะครับทุกคน บาย ไปแล้วครับ